จิมมี่ จิมมี่
ได้อยู่
เจมี่
ครับ
You don't be shy he because he have ring. <laughs> You don't touch he.
พี่จะกลับไงให้ผมไปส่งไหมครับ
พี่เช็คของมันกันเด้อ
ใครจะมารับ
ใครมาส่งพี่ใครมาส่ง พี่ไปกินอยู่ไหนมา กินไหน ผมจะไปกินด้วยวันหน้า ผมอยากเมาแบบพี่บ้าง
แบบนี้ แบบนี้ต้องเยลโล่กับตะวันแดง เอาเข้าฟินิกริทึมกับเราไม่ได้
เที่ยวผับมาแล้วครับ พี่อีกแล้ว นะครับ กลับยังไง
บ้านพี่อยู่ไหน
พี่เรียกแก๊ปดิ
ไม่ใช่
<laughs>
โทรศัพท์อยู่ไหนไม่รู้เลย
พี่
โทรศัพท์หายอะไรไหมครับพี่
บ้านอยู่ตรงไหนเดี๋ยวเรียกแก๊ปให้
เรียกแกร็บนะ ให้เรียกให้ไหมครับ
น่ะน่ะ บ้าบ้ากลับ
เดี๋ยว ขอตัวกลับก่อนนะครับ
ไปละ
ดูแลตัวเอง
ไปเลย ได้ขอดูมือ
น่ะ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 จิมมี่ <laughs> เอาบอกจิมมี่ฟันซับเราไป